โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กับเกม DarkBlox นะครับ ก็เป็นเกมแนว แนว อาร์ พี จี นะครับ รู้สึกว่าจะมีต้นแบบมาจาก Dark Souls นะก็เป็นเกมที่เล่นแบบว่าโคตรยากนะครับผม ก็นะครับในวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคในการเลเวลของผมครับว่าเลเวลยังไงดีนะครับ หาของกันยังไงนะครับผม ซึ่งผมก็ต้องขอบอกกันเลยนะครับ ว่าเกมนี้มัน เล่นนะครับค่อนข้างที่จะยากนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามีเซิร์ฟ วี ไอ พี รู้สึกว่าจะไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี ให้ซื้อนะครับ จริงๆผมแนะนำว่าถ้าเกิดมันมีให้ซื้อเนี่ยควรที่จะซื้อไว้นะ เพราะว่า คือด้วยความที่เราเล่นเซิร์ฟหลายคนเนี่ย มันจะทำให้ skill เรา lag นะครับเลย มันก็จะเพิ่มความยากในการเล่นของเราไปแบบทวีคูณครับ จากที่เล่นยากอยู่แล้วก็ พอมี ping อะไรขึ้นงี้ปุ๊บแล้วกด skill ไปโดนได้ก็ยากกว่าเดิมแบบร้อยเท่าพันเท่านะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเวลของผมนะครับ ก็ จากที่เห็นนะครับเลเวลผมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ผมก็น่าจะประมาณ น่าจะเวลตันนั่นแหละ เพราะว่า เอ็กซ์ พี มันก็ <laughs> เป็นเลขหน่วยที่แบบเกินแบบเกินนั้นแล้วอ่ะเขาไม่ได้เซตไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็นระดับ หนึ่ง e บวกสิบเจ็ด นะครับหรือว่า สิบเจ็ด หลักอะไรนั่นแหละ ผมต้องเก็บ เอ็กซ์ พี ให้ได้ สิบเจ็ด หลักนะครับ ประมาณนั้น <laughs> หรือเปล่านะครับ จากที่ผมเข้าใจจากหลายเกมนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมาเนี่ย ปกติจะเกิดกันในคุกนะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมขออธิบายนะครับว่าเราเกิดเกิดในคุกใช่ไหม แล้วพอเราทำ quest อะไรมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเป็นการสอนเราเล่นนะครับ พอเราทำ quest เสร็จปุ๊บ เราจะขึ้นมาอยู่ในเมืองวานตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาขึ้นมาก็มีของด้านหลังก็ใครจะเก็บก็เก็บได้นะครับ แต่ผมไม่เก็บเนาะ โอเค เรามาดูวิธีการเล่นของเราเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกถ้าเกิดว่าทุกคนเริ่มเล่นใหม่แล้วไม่มีเลเวลเนี่ย ผมแนะนำมี quest ง่ายๆอยู่ quest หนึ่งนะครับ ก็คือ quest ตรงเอ่อตรงนี้ นะครับเวลาเรากดรับปุ๊บคุยคุยไปเรื่อยๆนะครับ ใครจะอ่านก็ได้นะครับ เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะหาผึ้งอะไรของเขาเนี่ย แล้วก็มาคุยกับผึ้งครับผึ้งเขาจะอยู่ข้างล่างตรงนี้พอดีเป๊ะมึงนี่มันโง่จริงเลย <laughs> ไม่ดูข้างล่างก็เรื่องผึ้งมึงเนี่ย แล้วก็ได้ตังมาได้ quest นะประมาณนี้ quest นี้ก็ เอ็กซ์ พี ถือว่าเยอะนะครับ เยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครกด ผมแนะนำนะครับว่าควรจะมี gem หรือว่าเทพทูสักนิดนึงกับเกมนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เทพทูหรอกแต่ว่ามันแจกนะครับ ซึ่งตอนนั้นที่ผมเล่นเนี่ยกำลังอัดคลิปโบคุโนไม่ใช่อัดคลิปสิ ตัดคลิปโบคุโน Roblox อยู่นะ ก็ประมาณนั้นแหละผมนั่งตัดคลิปโบคุโนแล้วก็กำลังจะเข้าเกมไปเก็บรูปภาพนะครับ ในการมาตัดต่อ ก็ <laughs> เจอเกมนี้ตัวบังเอิญกันแล้วก็เล่นเพลินดีนะครับ ก็เล่นยากมันนั่นแหละนะแล้วมันก็รีเกมนะครับ คือมันมีช่วงหนึ่งที่ item ผมผมหายหมดเลยนะครับ แล้วเขาก็ชดเชยมาเป็นห้าร้อย gem ผมก็เลยมีตังค์ในการซื้อของพวกนี้นะครับ ก็จะมาบอกวิธีเวลอะไรแล้วกันเนาะ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนนะครับเก็บเลเวลตาม quest ช่วงแรกๆไปก่อนนะครับ จนถึงเลเวลสักสามสิบหรือสี่สิบเนี่ย ผมจะมาแนะนำในการพาไปตี golem นะครับ หรือว่าบอสตัวแรกของเกมนี้ในแบบนี้นี่แหละ นะครับวิธีนะครับที่จะมาตีบอส golem ได้นะครับ เราไม่ต้องทำ quest ได้หรอก เราแค่มาเดินมานะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูกันนะ ผมขอเลยผมขอเดินสักแป๊บนึง ซึ่งคนปกติเนี่ยเวลาเดินมาใช่ไหมครับ ประตูตรงเนี้ยมันจะปิดอยู่บางคนหลายคนอ่ะ จะไม่รู้นะครับว่าจะเปิดยังไงใช่ไหม ซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าต้องไปทำ quest อะไรหรือเปล่ามันถึงจะเปิดให้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องทำ quest นะครับ ก็ผ่านได้ แต่ผมแนะนำว่าให้ทำ quest มาสักเวลสักสามสิบสี่สิบอย่างนี้ก่อนนะ มีเพื่อนมาด้วยยิ่งดีนะครับ ในการฟาร์มเวลของผมเนี่ย โอเค แล้วก็ปีนขึ้นมานะครับ ประมาณตรงนี้ คือว่าเราต้องไปเปิด ขอเคลียร์เลยนะ เราต้องวิ่งพยายามอย่าให้ตกนะครับมอนเกมนี้ค่อนข้างที่จะเคลียร์ยากนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เออแล้วใครที่มี gem เนี่ยหรือว่าห้าร้อย gem ที่เขาแจกเนี่ยซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าเขายังแจก gem อยู่ไหมหรือว่าแจกเฉพาะตอนที่เขารีนะครับ แต่ผมเข้ามาแล้วผมได้ gem อ่ะอืมเนี่ยให้เรามาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบถ้าเกิดคนมาครั้งแรกเนี่ย มันจะมีปุ่มให้กดตัว E นะครับ ก็วิ่งขึ้นมาปุ๊บกด E นะครับ แล้วก็จะสังเกตดูว่าประตูมันจะเปิดนะครับ หลังจากที่ประตูจะเปิดปุ๊บนะครับ พยายามวิ่งนะครับ อย่าสู้กับมอนนะ เพราะว่ามอนนี่มัน ค่อนข้างที่จะโหดนะครับผม ถ้าเป็นมือใหม่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรนะครับ หรือว่า ทางที่ดีผมแนะนำว่าให้มีเพื่อนมาเล่นด้วยน่าจะดีในเกมนี้ นะมันเป็นเกมเกมที่แบบว่าเล่นยากมากๆนะครับ ตรงนี้ใครจะทำ quest ก็ได้นะ ถือว่าเป็นการเก็บเลเวลไปด้วยนะครับ ผมก็ช่วงแรกๆผมก็เดิน quest มาหมดแหละ ทำ quest อะไรมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วตรงนี้ครับ ประตูตรงนี้มันจะยังไม่เปิดใช่ปะให้เรานะครับ ขึ้นตรงหินก้อนนี้นะครับ ขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ระวังนะครับ จะมีบอสหรือว่า monster ไม่ใช่บอสหรอก จะเป็น monster ระดับแบบว่าค่อนข้างจะตีแรงนะครับ อย่าไปสู้กับมันนะ โอเค แล้วก็เดินมาไต่กำแพงมาตรงนี้ มันจะมีโซ่นะครับ ก็ให้กดตัว E ตรงนี้นะครับผม ประตูมันจะเปิดใช่ไหม แล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับ อย่าไปสนใจ <laughs> อย่าไปสนใจนะครับ เขาอาจจะทำ quest กันอยู่นะ แต่ว่าผมจะวิ่งไปตีบอสนะครับ หน้าทิ่ม ตีมา ทุบ มันหลบได้ ทุบ โอ้คุณจะมาแล้ว เฮ้ย ครับตะกี้ผมค่อนข้างที่จะ fail เล็กน้อยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นมอนประเภทเอ่อมนุษย์เนี่ย ถ้าเกิดเป็น monster ประเภทมนุษย์นะครับ ผมแนะนำว่าให้ระวังในเรื่องของ skill นะครับ ในการกระโดดของมันนะครับ ถ้าเกิดมันกระโดดติดเราเนี่ยต่อให้เราเปิดโล่นะครับ เราก็จะป้องกันมันไม่ได้นะครับ อ่ะ คือมอนมันค่อนข้างที่จะเยอะนะ อ่ะผมแนะนำนะครับว่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาตรงนี้ใหม่ๆเนี่ย มันจะมีเอ่อ เป็นอะไรวะ เป็นแสงครับ ตรงนี้ก็ให้มากด E เก็บนะครับ มันจะเป็นขวดยาพิเศษนะครับ ก็ เวลามันขึ้นเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นขวดยาสีแดงกับขวดยาสีฟ้า ก็คือมันจะถามแต่ว่าเราอยากจะเพิ่มยาอันไหน จะเพิ่มยาแดงหรือจะเพิ่มยาฟ้านะครับ ส่วนตัวผมเองก็แนะนำว่าให้เพิ่ม ทั้งยาแดงยาฟ้า มันก็จำเป็นหมดเลยอะ ถ้าใครด้วยหลบหลบได้หลบเก่งมากนะครับ สามารถกดบล็อกได้ก็เอายาฟ้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครหลบไม่ค่อยเก่งแบบผมนี่ก็ ยาแดงด้วยแล้วก็ยาฟ้าด้วยก็ดีนะครับ เฮ้ย คือมอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งครับเกมนี้ พอแค่นี้ผมก็จะตายแล้วล่ะ ผมไม่ได้เล่นเกมอะไรเก่งขนาดนั้นนะครับ โดยเฉพาะเกมอย่างนี้ เล่นแล้วหัวร้อน โอเค เรามานะครับ พยายามหลบ monster ด้วยนะครับ แล้วกด E งูนะ ตรงโซ่อะ โอเค วิ่งมาใหม่ครับ วิ่งมาใหม่ ตรงนี้เราจะไม่ตีมันแล้วนะ มันไม่อยู่ใช่ไหมโอเค นะครับ เราจะพาไปตีบอสกันนะครับ วิธีเวลผมเดี๋ยวผมจะบอกอีกด้วยนะครับว่าเวลยังไงจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ <laughs> คือถ้าเกิดตีบอสปกติมันไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหรอกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีของนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก็บนะครับ พอดีว่ารีบ หลังจากที่มันรีก็เลยรีบเก็บเวลเลย ตรงนี้นะครับก็จะมี monster อยู่หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยให้วิ่งมาปุ๊บกด E ปั๊บวิ่งกลับให้ทันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับ monster นี่ก็ให้ตัวนี้ก็จะมีของครับ แต่ว่าผมน่าจะเก็บไปแล้วล่ะ อ่าโอเคนะครับหลังจากตรงเนี้ยถ้าเกิดเราไปกดตรงนู้นเนี่ยประตูตรงเนี้ยมันจะเปิดนะครับ แล้วก็จะเป็น เป็นโซนของเออแบบว่าไงอะเล่นยากขึ้น <laughs> โอเค แล้วก็ให้มานั่งสมาธิตรงนี้ก่อนนะครับ กด E เป็นการ save เนาะถ้าเกิดมาใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาตรงบันไดตรงนี้ด้วย แล้วมอนที่มันอยู่ตรงนี้กันหมดเนี่ยเฮ้ย ทุบ ฟัน โล่ ทุบ ฟัน เฮ้ยประจัด ทุบ ทุบ เฮ้ย นะครับก็ <laughs> มอนมันค่อนข้างจะตียากอะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับ ไม่นิดแหละยากมากเกมนี้ ก็แนะนำว่าให้มากด E ตรงสะพานตรงนี้ด้วยนะครับคือมันจะสามารถไต่ขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกนะครับแต่จริงๆก็ ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่ไม่มาวิ่งอย่างนี้หรอกก็จะกดใช้เครื่อง teleport นี่แหละตรงเนี้ย เนี่ยก็จะ warp กลับเข้าเมืองได้นะครับไม่จำเป็นต้องเดินนะจ๊ะ โอเคหลังจากนั้นนะครับ เราทำยังไงนั่นสิ <laughs> เมื่อกี้ผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะครับตอนแรกเนี่ยตรงถ้ำตรงเนี้ยมันจะปิดอยู่เราต้องไป เปิดจากข้างในนะครับซึ่งทางเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมี โซ่โซ่ตรวนอยู่นะครับประมาณ มันจะเป็นกรงขังอะไม่ให้เราเข้าไปได้ตรงนี้นะครับซึ่งตอนแรกมันจะปิดอยู่ แล้วก็ เฮ้ยใจเย็น แบบแล้วก็เข้ามาในถ้ำละมั้ง เอาจริงๆตรงนี้ผมก็ไม่ อ่าไปก็กด speed นะครับ เข้ามานะครับแล้วก็ฟุ๊บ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  อืมอืมรอดเฉย ครับตรงนี้ก็ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละต่อจากนี้ไปนี่แหละ ไปเราน่าจะมีเพื่อนมาช่วยเล่นนะครับช่วยช่วยตีใครก็ไม่รู้แหละ ไอ้เหี้ยมันไม่มันไม่ตีมันวิ่งกูวิ่งด้วย โอเคครับหลังจากที่เราเข้ามาได้ตรงนี้เป็นส่วนข้างในแล้วนะ ผมวิ่งมาจากตรงนู้นก็ ลงมาปกติมันจะมีของให้เก็บนะครับซึ่งน่าจะต้องฆ่าเอิม pirate นะครับกัปตันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ยาก ไอ้จริงนะผมก็งงเหมือนกันว่าผมอยู่กับผมก็เปิดอันนั้นได้นะครับ ตรงนี้ก็ มาสิทำไงดี นะครับก็ มันเหมือนให้เราเข้าถ้ำนี้มาดูหรือว่าเก็บอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เอาเป็นว่า <laughs> ผมไม่รู้จะแนะนำยังไงอะไอ้ตรงเนี้ยประมาณนั้นว่าให้ลองเข้าไปทำ quest หรือว่าลองไปเก็บอะไรสักอย่างดูนะครับ ผมก็ผ่านงงเหมือนกันนะครับตรงนี้ ใครที่รู้ไว้ก็ <laughs> บอกด้วยก็ดีนะ สำหรับผมผมเข้าไปเก็บ treasure แล้วก็ตายเกิดใหม่ปุ๊บมันก็ตีก็เปิดให้เลยนะ เอาเป็นว่าสมมติว่ามันเปิดแล้วนะครับทุกคนทำจนมันเปิดได้แหละก็เข้ามานะครับตรงนี้ อ่าครับผมตรงนี้ก็จะมี เป็นอ่าบอสนะครับเป็นบอส จะเรียกได้ว่าบอสก็ได้นะ มันจะมีแบบเฝ้านะครับเฝ้า พอจะมณีเฝ้าของนะครับ ซึ่ง ถ้าจะเข้าไปเก็บจริงๆเนี่ย ถ้าจะเข้าไปเก็บจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะครับ ก็ตอนนั้นผมเข้าไปได้ก็ <laughs> มากันมาตีกันหลายคนพอสมควรครับ ต้องฆ่านะ ต้องฆ่าตัวนั้นไม่งั้นมันจะไม่เปิดทางไปเก็บของนะครับ ของนั้นก็คือไฟล์ gem นะครับผมก็จะเป็นของ ที่เอาไว้ตีบวกกับดาบนะครับ ซึ่งการตีบวกเนี่ยเราต้องไปทำที่อีกเมืองหนึ่งนะครับ เมืองหลวงอะ โอเคเป็นว่าเราจะมาเบี้ยวกันก่อนแล้วกันอย่าไปสนใจเรื่องของเลย โอเคนะ หลังจากที่เราวิ่งมาพยายามจุกนะพยายามจุกไว้ อย่าเดินทางตรงนะครับ มันจะไปเราโดน โอเคเราเข้ามานะครับ ปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นมืดๆใช่ไหม ให้เรามาวิ่งเก็บ memory แล้วก็วิ่งมาเปิดไอ้ถ้ำตรงเนี้ย มันก็จะเปิดออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาคุยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำ quest นะครับ ก็คุยนะครับ แล้วก็ไปทำ quest ฆ่า golem นะครับในการยืนตรงนี้ พอหลอดหมดปุ๊บหลอดตรงนี้หมดปั๊บ นะหลอดลดถ้าหลอดตรงเนี้ยลดจนหมดเราก็จะเข้าห้องบอสนะครับ ซึ่งในการ quest ของผมเนี่ยผมก็แนะนำว่าต้องมี gem นะระดับหนึ่งหรือว่าต้องเทพทูนั่นแหละนะ ก็ให้กด silver อันเนี้ยกดยา silver นะครับ ก็จะเป็นการ triple เอ็กซ์ พี นะครับ ก็คือจะได้ เอ็กซ์ พี สามเท่าในเวลา สามสิบ นาที ซึ่งเยอะมากๆนะครับ ก็ quest golem นี่ได้ quest ละประมาณ หกหมื่น เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าเกิดอัพคูณสามเนี่ยก็โอ้โห สองแสนสามแสนเลยนะ หกหมื่นจริงๆมันก็ได้แสนแปดนะครับ แต่ตอนที่ผมทำ quest เสร็จผมได้ประมาณสองแสนสามแสนซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมได้เยอะขนาดนั้น โอเคเป็นว่าเราได้เยอะนะครับ ก็ ใช้กด Triple เอ็กซ์ พี เข้าไปนะครับ แล้วก็พยายามหาเอ่อพวกหญ้าพวกนี้มันจะมีขายอยู่ตรงเมือง ในเมืองตรงนู้นอ่ะ ก็แนะนำว่าให้หามากินนะครับ เป็นหญ้าสีแดงๆจะเพิ่ม damage เรานะครับ หญ้าพวกนี้ที่มันจะขายอยู่ ในเมืองนะ ในเมืองของ desert นี่แหละ ก็ให้กินอะไรพวกนี้ไปแล้วก็ไปตีนะครับ ซึ่งสมมติว่าเราทำ quest เสร็จแล้ว อ้าว แล้วมันจะเวลยังไงต่อนะครับ ก็ มันจะมี item ในเกมอันนี้นะครับ จะเป็น item อันนี้ให้กดนะครับ พอเรากดใช้ item นี้ปุ๊บ มันจะทำการ re quest ทั้งหมดของพื้นที่นั้นๆนะครับ สมมุติว่าผมอยู่ในพื้นที่ desert เนี่ย แล้วผมกด item นี้ปุ๊บ มันก็จะ re quest นะครับ แล้วก็สามารถรับ quest golem ได้ใหม่ ก็คือได้ หกหมื่น เอ็กซ์ พี แล้วก็เข้าไปตีบอสนะครับ พอตีบอสเสร็จก็ มาเติมกดใช้แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย เทคนิควิธีการเล่นของผมก็ประมาณแค่นี้แหละ กด Triple เอ็กซ์ พี ใช้คู่กับอันนี้นะครับ Request แล้วก็นั่นแหละทำ quest ไปใหม่เรื่อยๆนะครับ จนเวลร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ในส่วนของการตีบอสนี่ รู้สึกว่าบอสนี่ผมรู้สึกว่ามันจะปรับให้บอสโหดขึ้นนะครับ เมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยโหดนะ หรือเป็นเพราะ ping ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ๋อ โอเคนะครับ ก็ สู้กับ สู้กับบอสได้แบบว่า โคตรยากนะครับ ก็คือมันก็โซโล่ได้แหละ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าบอสเนี่ยมันน่าจะปรับให้ยากขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนี้นะครับ เมื่อก่อนก็ ปามีดปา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 ก็ตายแล้วนะครับ ตอนนี้คือแบบว่ามันต้องแบบลากเลือดเลยนะ อย่างที่เห็นไปครับเมื่อกี้ผมก็สู้แบบ ค่อนข้างที่จะจริงจังพอสมควรนะครับ ก็ยาผมห้าขวดยาเลือดนี่ก็หมดไปเลยนะครับ หมดแบบหมดเลย นะครับ ใครที่ยังมาสู้นี่ก็นะ คือจริงๆมันไม่ได้ยากหรอก คือกูกากเองนี่แหละ นะครับ ก็ลองมาสู้กันดูได้นะครับ เวลาทำ quest เสร็จเนี่ย ถ้าเรามี triple เอ็กซ์ พี อยู่เนี่ย มันก็จะได้ quest ประมาณ สองแสน สามแสนนะครับ ประมาณสักแสนแปดนี่แหละ แต่ผมได้ สองแสน สามแสน ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ โอเคครับ หลังจากที่เราฆ่า quest เสร็จนะครับ ทำ quest เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถมากดนะครับชีตอันนี้ได้ แล้วก็เข้าไปทำอีกนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ก็ทำได้ยันเวลร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ผมก็ทำยันร้อยห้าสิบเอ็ดนี่แหละ นี่แหละคือวิธีการเวลของผมครับ ก็คือแนะนำว่าให้ซื้อ silver อันนี้ ยา triple เอ็กซ์ พี แล้วก็อันนี้มาครับ request เรื่อยๆทำ quest golem อย่างเดียวนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เวลสักสามสิบนะครับก็มาแล้ว แล้วก็โซโล่ไหวนะ ตอนนั้น ใช้เลย <laughs> ใช้ skill ปามีดนะครับ มันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะ โอ พี นะ แต่อยู่ดีก็นะครับ ระวัง skill บอสอะไรไว้เยอะๆนะครับ ที่สุดมันจะปรับมานะครับ ก็ถ้าเกิดคุณกันได้ก็ผมแนะนำให้กดกันไว้นะครับ แต่มันจะมี skill หนึ่งที่กันไม่ได้นะครับ ก็คือ skill ไอ้มือตบมือเดียวให้ระวังไว้แล้วกันนะครับ ผมนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ กับคลิปในการฟาร์มเวลจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของผมนะครับ ผมฟาร์มก็ไม่ไม่ไม่น่าถึงวันนะ ประมาณวันประมาณนั้นแหละ ประมาณวันนึงก็ได้ ก็ตัดแล้ว งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย
Let the animal.